ยามเมื่อแม่ แก่แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกอินทผลัมมะปรางหัวปลีอยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกินทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ที่เมืองละนอง
แต่ก่อนดราม่า อันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวว่าเป็นนักร้อง แล้วก็เป็นหมอทำขวัญนาคด้วย
ค่ะ
หมอทำขวัญนาคเขาเรียกแหล่ขวัญนาคครับฮะ
เป็นเรียกว่าหมอทำขวัญนาคเลยค่ะ
แล้วไอ้เพลงที่เราร้องออกไปเนี่ยเขาใช้เขาเรียกอะไรเขาเรียก กลอนสดเป็นแหล่เป็น
ในพิธีทำขวัญนาคก็จะคือจะมีรวมเลยค่ะมีทั้งขับเสภาร้องลิเกเพลงแหล่เพลง อะไรอย่างเงี้ยคือจะรวมหมดเลยเพลงลูกทุ่งใช่ค่ะ
อีทรงอีแซว มีอยู่ในนั้นหมด
ก็จะมีหลากหลายที่เป็นไทยเดิมอยู่ในนั้นเลยค่ะ
เออ แล้วทำได้ยังไงอะไรเนี่ยหมายความว่า มันมาได้ยังไงในการเป็นคนทำขวัญนาคที่เป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ
ที่ผ่านๆมามันก็เป็นผู้ชายเราไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็เป็นผู้ชายที่จะต้องสูงวัยหน่อยด้วยถูกไหมไอ้นี่เป็นผู้หญิงเด็กๆด้วยเออ
ค่ะ จริงๆมันต้องเริ่มจากความชอบก่อนเลยค่ะถ้าจะคิดจะเป็นหมอทำขวัญนาคอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าตอนเด็ก พ่อกับแม่ตายายคือชอบพาหนูไปดูลิเกดูหมอทำขวัญนาคอยู่แล้วเราก็เลยถูกปลูกฝังว่า นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะเราอยากเป็นจังเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่ไม่มีโอกาสแต่พอตอนช่วงที่หนูเรียนจบตอนเรียนมปลายเนี่ยมีอาจารย์ในโรงเรียนที่เขาแบบ มีแข่งขับเสภาร้อยแก้วร้อยกองอ่ะลองไปประกวดไหมเป็นตัวแทนโรงเรียนเราก็ไปเรียนไปอ๋อขับเสภาก็เลยทำให้จากทุนเดิมที่เราร้องเพลงได้เราก็ขับเสภาได้
อืม
ใช่ค่ะพอเรียนหลังจากเรียนจบก็มีอาจารย์ที่เขาทำขวัญนาคเขาก็ทักถามว่าลองไปทำดูไหมเนี่ยตอนนี้คือเด็กๆมาทำกันเยอะนะลองฝึกดูอะไรเงี้ยค่ะผมก็ไปฝึกกับเขาประมาณ1อาทิตย์แล้วเราก็เลยลงงานเลย
ดีอะ
ใช่ค่ะพอลงงานปุ๊บแว็บแรกคือเราก็แบบตื่นเต้นมากๆเพราะว่าจะมีแต่คนค่อนข้างที่จะมีอายุที่เขาจะมาดูทำขวัญนาคใช่ไหมคะเขาก็จะไม่สนเลยว่าคุณสวยแค่ไหนแต่เขาจะดูแค่ว่าคุณร้องได้หรือเปล่า
เนื้อหาเป็นยังไง
ใช่ค่ะคือ
เรียกน้ำตาได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออมันจะทำให้เออนาคคนนี้ที่กำลังจะไปบวชเป็นพระรู้สึกเออนะจะ
ก็ ใช่
เขาเรียกอะไรเออนั่นนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็พอหลังจากจบงานแรกไปปุ๊บผลตอบรับดีก็มีแบบคุณยายเดินมาแบบตบตบบ่าแล้วบอกว่าโอ๊ยหนูมันเก่งจังเลยนะอะไรเงี้ยร้องเพลงเพราะหน้าตาก็สวยอะไรเงี้ยแบบรักษาไว้นะลูกอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกโหเราประทับใจมากแล้วก็ในช่วงในการทำขวัญนาคเนี่ยมันจะมี
เออ
พิธีที่บางทีก็เรียกน้ำตาได้เยอะแล้วเราก็อินเหมือนกันกับเรื่องของพ่อแม่อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีช่วงเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่า เราได้บุญด้วยแล้วก็เหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการสานความสัมพันธ์ในครอบครัวของเขาอย่างบางงานที่หนูไปพ่อกับแม่เขาเลิกกันหย่าร้างกันแล้วก็ต้องมานั่งทำพิธีด้วยกันแล้วตัวนาคเองก็จะมีความสุขมากที่เขาแบบ ได้คุณพ่อฝั่งนึงคุณแม่ฝั่งนึงได้มานั่งทำกิจกรรมด้วยกันถึงแม้จะแค่ช่วงระยะเวลาที่ทำขวัญนาคบางทีเนี่ยจะมี2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงครึ่งถึง4ชั่วโมง
อืม
ใช่ค่ะก็จะเป็นช่วงเวลานั้นที่เขาจะได้แบบ เราก็เห็นภาพแล้วเราก็รู้สึกเราก็มีความสุขตามไปด้วยเลยรู้สึกว่าโอเคงานทำขวัญนาคเนี่ย ถ้าพูดตรงๆคือเงินมันไม่ได้เยอะมากในช่วงที่หนูทำแรกๆนะแต่ว่าเราทำแล้วเราแบบมีความสุข
ยกตัวอย่างนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เราอยากจะได้ยินเสียงอิงฟ้าแหล่ขวัญนาคนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ เอาเป็นตอนเหมือนตอนที่คุณแม่แพ้ท้องและอยากกินนู่นกินนี่ก็ได้ค่ะ
นี่เลย
ยามเมื่อแม่ แก่แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกอินทผลัม มะปรางหัวปลีอยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกินทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ที่เมืองละนอง ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
แต่จริงๆคือเนื้อเพลงก็จะแบบยาวมากอยากกินเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
ยา ว ยาว คือพยายามครอบคลุมให้ทุกคนนะฮะที่อยากจะ
ใช่แต่ตอนช่วงแบบคุณแม่แพ้ท้องเจ้าภาพอย่าง พ่อนาคแม่นาคเราจะเริ่มเลิกลักแล้วเราจะเป็นช่วงที่เราจะอ้อนอ้อนแล้วนะเหมือนจะเราก็จะเกริ่นกันนะว่าเราอยากกินผลไม้ตั้งแต่จนถึงแบบของคาวแล้วก็อยากกินแบงค์อะไรเงี้ย
อืม อ๋อเหรอเอามีมุกตบ
<laughs> ใช่ ก็จะมีมุกแบบสร้างหัวเราะเสียงหัวเราะกันไปค่ะ
นิดนิดหน่อย แต่แค่ฟัง เสียงเอื้อนลูกคอของอิงฟ้านี่น้ำตาก็เริ่มซึมๆแล้วตะกี้ขนลุกซู่เลยเพียงแค่นั่นขึ้นมาแล้วเราก็รู้ว่าเนื้อหามันจะไปกันยังไง
ค่ะ
เนื้อหาเพื่อบอกให้ลูกได้รู้ว่าแม่ลำบากแค่ไหน
ใช่
แพ้ท้องแล้วก็จะต้องอุ้มท้องต่อไปอีก6
ค่ะ
เดือน9 เดือนหลังจากแพ้ท้อง แล้วในที่สุดก็ต้องเจ็บท้องแล้วคลอดออกมาด้วยความเจ็บปวด
ค่ะ
คุณจะต้องแทนบุญคุณแม่คนนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยพูดตรงๆว่านาคบางคนไม่รู้เลยว่าบวชเพื่ออะไรบางคนคิดว่าบวชเพราะว่าอยากให้แม่สบายใจ
อืม
อย่างเงี้ยบวชเพราะว่าเดี๋ยวแม่บอกนะว่าถ้าบวชแล้วเดี๋ยวสึกมาบวชเสร็จแล้วเดี๋ยวจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้ก็เลยอยากบวชแค่นั้นเองพอเราทำขวัญนาคอย่างเงี้ยเขาถึงจะเข้าใจว่าอ๋อ
อืม
บางคนยังไม่รู้เลยว่านาคคืออะไร
อ่า
ในพิธีเราก็จะมีบอกว่า คำว่านาคเนี่ยมันมาจากอะไรเราก็จะอธิบายให้เขาฟังเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
มันก็จะทำให้นาคตระหนักคิดได้บ้างไม่มากก็น้อยในการที่เราจะเขาบวชเพื่ออะไรแล้วก็มันจะสร้างความเขาเรียกว่าความอบอุ่นในครอบครัว
อืม
ได้มากขึ้นในการแสดงความรักจากบางคนไม่เคยโตมาไม่เคยกอดคุณพ่อคุณแม่เลยไม่เคยนอนตักเลยเงี้ยเราก็จะมีพิธีที่ว่าเนี่ยคือหมอนใบแรกที่คุณเกิดมาแล้วคุณได้นอนตักเนี่ย ในพิธีเนี่ยให้ขอให้คุณได้ย้อนกลับไปนอนตักอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่คุณจะเข้าไปบวชอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่เขาเรียกว่าสานความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็ทำให้เขาเหมือนแบบ มีกำลังใจที่จะรู้แล้วว่ามีสติมากขึ้นในการที่จะอุปสมบทเท่านั้นเองค่ะ